สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวหมวกกันน็อกเช่นเคยนะครับ ผมโอมจากร้าน TM BIKE Shop นะครับ วันนี้ก็กลับมารีวิวหมวกกันน็อกสำหรับเด็กเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหมวกอีก 3 รุ่นที่เหลือนะครับ ก็จะมี PINKIE นะครับ OKIE แล้วก็หมวก ZOO นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่ไปเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นแกะกล่องเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ โดย เริ่ม จากรุ่นแรกนะครับ แกะกล่องมาเลยก็เป็นรุ่นของ ZOO นะครับ จะเป็นรุ่น หมวกครึ่งใบนะครับ ในกล่องก็ จะเป็นลักษณะใส่ถุง กันพวกรอยมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ก็จะ cover มาด้วยที่เป็น ตัวกันรอยตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้ในส่วนของหมวกนะครับก็ ในส่วนเรื่องรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ พวกของที่ให้มาก็จะมีพวก คู่มือนะครับ อันนี้ให้คู่มือมานะครับ แล้วก็อย่างอื่นจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับหมวกเด็กนะครับ ก็จะเป็น รุ่น ZOO นะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูก่อนนะครับ รุ่น ZOO มันจะมีความ คล้ายคลึงกับรุ่น Lady ของผู้ใหญ่นะครับ รวมถึงรุ่น OKIE อีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นหมวกครึ่งใบนะครับ ว่ากันง่ายๆคือหมวกครึ่งใบนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะติดชิลมาให้ในกล่องจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ไม่เหมือน Lady ที่ผมจะแยกชิลไปให้ แล้วก็ ลูกค้าก็คือไปติด เองต่างหากนะครับ อันนี้เขาติดมาให้เรียบร้อยนะครับ รุ่น ZOO นะครับหลักๆแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือจะมีสีส้มที่เป็นหน้าเสือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสี ชมพูที่เป็นหน้าแพนด้า แล้วก็มีสีเหลือง ที่เป็นหน้าเสือตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์เด่นของหมวก ZOO นะครับ นี่เลย ก็คือหูนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็น มันจะมีหูน่ารักน่ารักเนี่ยนะครับ 2 อันนี่ติดมาเลยจากโรงงานนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ชิ้นเดียวกับตัวเปลือกนอกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ หลุดหรืออะไรนะครับ ไม่ใช่เป็นพวกกาวอะไรมาแปะนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ กับเปลือกนอกมาเลยนะครับ แล้วก็ทำด้านหน้าก็จะทำลาย เป็นรูปเสือหน้าเสือนะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ INDEX นะครับ พร้อมมอก.นะครับ อันนี้ได้มาตรฐานมอก.ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแก๊ปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไม่มีช่องระบายลมอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็หมวกนะครับจะเป็นภายนอกก็จะเป็นพลาสติกนะครับ พิเศษจากทาง INDEX นะครับแล้วข้างในก็จะเป็น โฟม EPS นะครับโฟม EPS นะครับ High Density นะครับแล้วก็หุ้มด้วยฟองน้ำนะครับฟองน้ำก็ ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับฟองน้ำหุ้มมา ไม่ได้หนานะครับแล้วก็หุ้มผ้า ตัวที่เป็นผ้าหุ้มอีกทีหนึ่งก็จะเป็นผ้า ตะข่ายนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ โอเคแล้วก็สายรัดคางนะครับก็อันนี้มาตรฐานแน่นอนนะครับโรงงาน INDEX ก็ใช้เป็น Quick Release นะครับก็เป็น slide bar นะครับอย่างดีนะครับอันนี้ปลอดภัย หายห่วงนะครับแล้วก็ ตัวที่เป็น ชิวหน้านะครับชิวหน้าก็เป็นชิวหน้าเกรดเดียวกับของผู้ใหญ่นะครับก็คือ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับโทษทีนะครับโพลีคาร์บอเนตก็คือจะเป็นลักษณะพลาสติกชนิดพิเศษนะครับตอนแตกหักก็คือจะไม่เป็นลิ่มนะครับแล้วก็จะเหนียวนะครับสีก็เป็นสี smoke นะครับสี smoke ใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับสีเดียวกัน นะครับ ก็สีจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใช้ได้ดีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับแล้วก็ไซส์นะครับ หมวกของ ZOO จะเป็น one size นะครับย้ำนะครับเป็นหมวกสำหรับเด็กนะครับ one size นะครับขนาดก็อยู่ประมาณสัก 49-50 เซนติเมตรนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็เหมาะกับน้องๆที่อายุประมาณตั้งแต่3ขวบ7ขวบเป็นต้นไปนะครับ3ขวบถึง7ขวบเป็นต้นไปนะครับสามารถซื้อมาใส่ได้แล้วก็แนะนำว่าลองวัดรอบศีรษะก่อนสั่งซื้อก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตัวจริงสีสดใสมากเลยนะครับสวยมากนะครับ อันนี้ ใบแรกนะครับ ZOO นะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางไว้ที่เดิมแล้วก็ ต่อมานะครับ เป็นหมวกครึ่งใบเหมือนกันนะครับ อันนี้แกะกล่องกันนะแกะกล่องกันเลยนะครับใหม่ๆเลย อึ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งใบนะครับรุ่น OKIE นะครับ ชวง นี่ เหมือนกับพวก Lady เหมือนหรือกับ ZOO เมื่อสักครู่นะครับแต่ไม่มีหูข้างบนนะครับก็ของที่ให้มากับหมวกก็จะไม่มีอะไรมากก็มีคู่มือนะครับแล้วก็ใส่ถุงกันรอยมาให้แล้วก็ตรงชิวหน้าก็ใส่ตัวที่เป็นถุงกันรอยมาให้นะครับ ลักษณะหมวกเหมือนกันเลยนะครับแค่ไม่มีหูด้านบนนะครับ detail นะครับจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือด้านหน้านะครับก็จะเป็นโลโก้ INDEX นะครับชัดเจนนะครับเป็นรูปฟอนต์นะครับด้านขวาก็ จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับเขียนว่า INDEX Kids นะครับ ด้านหลังก็จะแปะมอก.มา เรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นโลโก้สติ๊กเกอร์ INDEX Kids นะครับ นี่ พวกสติกเกอร์ผมลืมบอกไปพวกสติกเกอร์ติดหมวกต่างๆมันจะคละลายมานะครับแล้วแต่ล็อตของโรงงานที่เขาผลิตมานะครับบางทีอาจจะได้ไม่ตรงตามนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวอื่นนะครับก็หมวกตัวนี้มี OKIE นะครับหมวกสำหรับเด็กมี2สีนะครับก็คือมีสีฟ้า ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสีชมพูอีกใบหนึ่งนะครับอีกสีหนึ่งนะครับก็จะเหมาะกับทั้งน้องผู้ชายแล้วก็น้องผู้หญิงนะครับใช้ได้เลยนะครับ หมวกจะผลิตจากวัสดุก็คือข้างนอกเปลือกนอกจะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษจากทางโรงงาน INDEX เหมือนกันนะครับด้านในก็เป็นโฟม EPS เหมือนกันนะครับหุ้มด้วยฟองน้ำลักษณะเดียวกันคือไม่ได้หนามากนะครับไม่ได้หนามากแล้วก็มีผ้าหุ้มเป็นตะข่ายสีดำนะครับ อันนี้แล้วก็สายรัดคางก็คงเป็น slide bar เหมือนเดิมนะครับทางโรงงานก็ ให้ของคุณภาพมาเหมือนเดิมนะครับคุณภาพแน่นอนปลอดภัยนะครับ ตัวชิวหน้าเหมือนกันนะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็สี smoke นะครับ สีนี้นะครับก็คือใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนปลอดภัยแน่นอนนะครับ ในส่วนเรื่องของ detail หมวกนะครับอันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเป็นหมวกขนาดเดียวนะครับ เทียบเท่า 49-50 เหมือนกับ ZOO เมื่อสักครู่นะครับก็จะเท่ากันนะฮะ อันนี้ก็เหมาะกับน้องๆหนูๆอายุตั้งแต่3 ขวบถึง7 ขวบขึ้นไปได้เลยนะครับลองวัดศีรษะแล้วก็ลองสั่งมาดูได้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่า เหมือนคลิปที่เราที่ผมบอกผมใส่โชว์ไม่ได้นะครับมันก็เลย <laughs> ไม่มีโอกาสที่จะได้เทสให้ ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆนะครับ อันสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหมวกรุ่น PINKIE นะครับเป็นหมวกเปิดหน้า อันนี้แกะ ใหม่เลย อึ๊บ เขารัดมาแน่นนะครับสักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับช่วงนี้ผมเอาสีแดงมานะครับ ก็ในถุงในกล่องนะครับก็ใส่ถุงกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับถุงกันรอยในชิวหน้านะครับมาให้เรียบร้อยมีพร้อม คู่มือนะครับการใช้งานเบื้องต้นมานะครับ ตัว PINKIE นะครับเป็นหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้านะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆสติ๊กเกอร์ก็เช่นกันนะครับบางทีก็อาจจะได้สติ๊กเกอร์ลายอื่นเป็นแบบคละลายจากโรงงานนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมาของ PINKIE น่าจะเป็นลายนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ดูดีเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ detail หมวกนะครับ ก็เริ่มจาก วัสดุนะครับ ภายนอกก็จะเป็นพลาสติกนะครับชนิดพิเศษจากทางโรงงาน INDEX เหมือนเดิมนะครับ ภายในก็ เป็นโฟม EPS นะครับ High Density นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีฟองน้ำนะครับมานะครับ ฟองน้ำก็ ถือว่า โอเคนะครับ แต่จะไม่หนาเท่าตัวที่เป็น Titan Kid หรือตัวที่เป็น Rookie นะครับ อันนั้นจะหนากว่านะครับ อันนี้จะบางกว่านิดนึงนะครับ รู้สึก ไม่ได้ firm ฟูแน่นขนาดเหมือน 2 รุ่นนั้นนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผ้า ไดเทคนะครับ ผ้าชนิดพิเศษจากทางโรงงานนะครับ อันนี้เป็น ตะข่ายสีดำนะครับ เป็นสีดำข้างในนะครับ แล้วก็สายรัดคางนะครับ อันนี้ ให้ของคุณภาพมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เป็น slide bar นะครับ แถมมีตัวล็อกหมวกมาให้ด้วยนะครับ เป็นโลหะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นอลูก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามัน ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับสายรัดล็อกหมวกนะครับ ตัวสายปรับความสั้นความยาวได้นะครับ แล้วก็ หมวกตัวนี้นะครับมาในขนาดเดียวนะครับ อันนี้จะ อยู่ประมาณ 51-52 เซนติเมตรนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว Titan Kid กับตัว Rookie นะครับ ก็เหมาะตั้งแต่อายุน้องๆอายุ 3 ขวบถึง 7 ขวบขึ้นไปนะครับ ได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดหมวกนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านบนศีรษะนะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ นี่อันนี้มีนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ก็คือจะมีเหมือนเป็น ตัวสไลด์เนี่ยนะครับ ใช้นิ้วเปิดปิดได้เลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ พร้อมกับมีสติ๊กเกอร์ โลโก้ INDEX นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เขาจะคาดเป็นลายทางมานะครับ จนถึงด้านหลังเลยนะครับ พร้อมกับมีโลโก้ INDEX เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ จะเขียนไว้ว่า PINKIE นะครับ PINKIE แล้วก็มีมก.นะครับ QR code มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังไม่มีลมออกตรงนี้นะครับ แต่จะมีช่อง สำหรับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะใช้เป็นลมออกได้ด้วยได้ไหม แต่มันจุดประสงค์หลักผมคิดว่าน่าจะเหมือนเอาไว้เพิ่มช่องฟังมากกว่านะครับ เอาไว้แบบสามารถได้ยินเสียงภายด้านนอกได้นะครับ ก็คือจะเจาะมาด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ พร้อมกับด้านในนะครับเขาก็ มีรูเล็กๆมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงที่เป็นช่องไปข้างนอกนะครับ ก็หมายความว่าได้ยินเสียงข้างนอกแน่นอนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นแก๊ปหน้านะครับลักษณะทรงแก๊ปหน้านะครับ แล้วก็ชิวหน้านะครับชิวหน้า เป็นแบบสโมกสีอ่อนนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือจะเป็นเปิดปิด เหมือนคล้ายๆพวกทั้งสองรุ่นก็คือเหมือนรุ่นที่เป็นหมวกครึ่งใบนะครับก็คือจะเป็น น็อต2ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชิว อันนี้เขาติดตั้งจากโรงงานให้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ detail อื่นๆจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตัวนี้สติกเกอร์ลืมบอกเลย <laughs> อุตส่าห์เกริ่นไว้ด้านขวานะครับก็ จะเป็นรูปเต่า นะครับ อันนี้ด้านซ้ายสิด้านซ้ายอันนี้ด้านขวา ด้านขวาจะเป็นรูปกระต่ายนะครับกระต่ายกระเต่านะครับ นี่ เป็นลาย การ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับอันนี้มานะครับ ส่วนเรื่องสีนะครับอันนี้จะมีหลายสีนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็คือมีสีแดงนะครับอันนี้นะครับสีเขียวสะท้อนแสง สีชมพู นะครับสีชมพูแล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ
A few moments later.
สีเหลืองนะครับก็จะเป็นสีเหลืองสดนะครับ ใบหนึ่งนะครับ นี่ก็จะวันนี้จะรีวิวแบบของคลิปหมวกเด็กก็จะรีวิวแบบเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราใส่โชว์ไม่ได้นะครับ โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับก็ ยังไงฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทางร้านเราสนับสนุนให้ผู้ปกครองนะครับ หาหมวกกันน็อกนะครับมาให้ บุตรหลานนะครับเอาไว้ใช้ด้วยนะครับเวลาที่ ไปส่งลูกหลานนะครับไปโรงเรียนก็ตามหรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะครับให้น้องๆหนูๆได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของชีวิตของทั้งทางน้องเองแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับก็เผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่ คาดคิดเกิดขึ้นนะครับอุบัติเหตุต่างๆเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็ป้องกันไว้นะครับใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งตอนเดินทางนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีหมวกกันน็อกใหม่เข้ามาหรือว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจหรือว่ามี สินค้า ตัวคู่ไหนที่แบบอยากให้เราเปรียบเทียบนะครับแต่ทางเราจะอัปเดตคลิปมาให้อีกนะครับก็พยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ